ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่นี้นะครับจะจบยังไงเรามาหาคำตอบในขอบสนาม INSIDE วันนี้ครับฟุตบอลไทยลีกครับฤดูกาลใหม่ 2023-2024 จะเปิดฉากฟาดแข้งกันในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ แต่ว่าปัญหาที่ไม่ได้บทสรุปก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดว่าใครจะมาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่ ก่อนหน้านี้ครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลมีการเปิดให้ผู้ที่สนใจเนี่ยยื่นซองประมูลเข้ามา แต่ดูเหมือนจะไม่มีเจ้าไหนที่ยื่นข้อเสนอในตัวเลขที่สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการนั่นก็คือ 500-600 ล้านบาท ถามว่าทำไมต้อง 500-600 ล้านบาทนะครับเพราะว่านี่เป็นตัวเลขครับที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะได้นำเงินไปแบ่งจ่ายเป็นค่าบำรุงสโมสรแบบที่สมาคมจะไม่ต้องเจ็บตัวแล้วก็ไม่ต้องควักเงินตัวเองออกมาโดยตัวเลข 500-600 ล้านบาทเนี่ยก็จะทำให้สโมสรได้เงินเท่าเดิมจากที่เคยได้มาครับอย่างฟุตบอลไทยลีกได้สโมสรละ 20 ล้านบาทฟุตบอลไทยลีก 2 ได้ทีมละ 3 ล้านบาทฟุตบอลไทยลีก 3 ได้ทีมละ 1 ล้านบาทครับถ้าเป็นตัวเลขต่ำกว่านี้ครับได้ไม่ถึง 500-600 ล้านบาทเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของแต่ละสโมสรเนี่ยลดน้อยลงไปอย่างในฤดูกาลที่ผ่านมาครับของ AIS นะครับที่จ่ายอยู่ที่ 300-400 ล้านบาทเนี่ยก็เลยทำให้ค่าลิขสิทธิ์มันถูกลดลงครับไปกว่า 50% อย่างฟุตบอลไทยลีกเคยได้ 20 ล้านครับเหลือ 10 ล้านบาทฟุตบอลไทยลีก 2 จาก 3 ล้านนะครับเหลือล้าน 5แล้วก็ฟุตบอลไทยลีก 3 ครับจาก 1 ล้านเหลือแค่ 700,000 บาทครับมาในฤดูกาลใหม่นี้ครับ AIS Play ก็ยังพร้อมนะครับที่จะรับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดเพียงแต่ว่าเม็ดเงินที่จะให้เนี่ยก็ไม่มากไปกว่าฤดูกาลที่แล้วก็คือ 300-400 ล้านบาทเหมือนเดิมซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการแล้วก็มีการพยายามครับที่จะพูดคุยกับเจ้าอื่นๆนะครับเผื่อว่าจะได้ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นไปคุยกับทาง True Vision ครับเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เคยถ่ายทอดสดมาก่อนหน้านี้ก็ปรากฏว่า True Vision พร้อมที่จะจ่ายเงินอยู่ที่ประมาณ 100-200 ล้านบาทนะครับโดยจะเน้นไปที่การถ่ายทอดสดทีมชาติไทยเป็นหลักแล้วก็ไทยลีกอาจจะขอถ่ายบางคู่ซึ่งคงเป็นเรื่องยากนะครับที่จะจบแบบนี้ส่วนเจ้าอื่นๆครับที่มีข่าวไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะของต่างประเทศหรือเจ้าอื่นๆครับภายในประเทศก็ไม่มีเจ้าไหนครับที่จะให้ได้ถึง500ล้านบาทตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการทำให้เรื่องนี้ครับยังไม่ได้ข้อสรุปแล้วถามว่ามันจะไปจบแบบไหนผมมาลองวิเคราะห์ดูนะครับก็มี5ทางเลือกครับที่อาจจะเป็นแนวทางนะครับของเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลหน้าจะมีอะไรบ้างไปลองดูกันครับข้อแรกครับก็คือให้ AIS Play ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมแต่ว่าสโมสรเนี่ยจะได้เงินไม่ถึง 20 ล้านบาทนะครับ AIS Play ครับอย่างที่บอกว่าเขาพร้อมที่จะถ่ายทอดสดเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าค่าลิขสิทธิ์เนี่ยก็คงจะจ่ายให้ราวๆที่ 300-400 ล้านบาทซึ่งสโมสรเองก็อาจจะได้เงินไม่ถึง 20 ล้านบาทสำหรับฟุตบอลไทยลีกนะครับส่วนฟุตบอลลีกอื่นๆก็จะได้ลดหลั่นลงไปซึ่งแนวทางนี้เนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็อาจจะต้องไปหาเงินจากส่วนอื่นนะฮะมาเพิ่มเติมให้ทางสโมสรนะครับแต่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งครับถ้า AIS Play ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ยังมีช่องฟรีทีวีอย่าง PPTV นะฮะช่อง 5 หรือว่าช่อง T Sport เนี่ยมาร่วมถ่ายทอดสดด้วยแฟนบอลก็อาจจะแฮปปี้นะฮะกับข้อนี้หรือว่าอาจจะเป็นแนวทางที่2ครับนั่นก็คือ AIS Play และ True Vision ออกกันคนละครึ่งหลังจากดูตัวเลขเนี่ยสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการ500ล้านบาท AIS Play กับ True Vision จ่ายให้ไม่ถึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดินกันคนละครึ่งไหมออกกันคนละ 250 ล้านบาท มันก็จะครบ 500 ล้านบาทที่สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องการ AIS Play ก็ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกไปส่วนทรูวิชั่นก็มาถ่ายทีมชาติอย่างที่ต้องการหรือว่าอาจจะมาขอถ่ายไทยลีกด้วยบางคู่ก็อยู่ที่ตกลงกันแต่ว่าข้อนี้เองปัญหามันอยู่ที่ว่าทาง AIS และ True Vision เขาจะร่วมงานกันได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นคำถามนะฮะที่ต้องรอดูแล้วก็ดูแล้วอาจจะยากเหมือนกันครับหรือว่าอาจจะเป็นข้อ 3 ถ่ายทอดสดทางโซเชียลมีเดียของสโมสรนะฮะแล้วก็สโมสรไปหาสปอนเซอร์กันเองในเรื่องนี้นะครับเคยเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2020 แล้วก็ 2021 แต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยก็มีฟรีทีวีนะฮะที่ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในข้อที่5นะฮะเรื่องของทางรัฐบาลเรื่องของการนำเอามาออกอากาศทางโซเชียลมีเดียของทางสโมสรนะครับมันก็จะมีทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทางสโมสรเนี่ยไปหาสปอนเซอร์มาบริหารจัดการกันเองส่วนเรื่องสัญญาณนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลจะเป็นคนจ้าง OB สโมสรก็แค่เอาสัญญาณมาออกอากาศทางโซเชียลมีเดียเท่านั้นเองจะ work ไม่ work ก็ต้องไปรอดูกันนะครับส่วนข้อที่ 4 ไทยลีกถ่ายเองเลยครับทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube แล้วก็หาสปอนเซอร์มาช่วยสโมสรอันนี้เป็นโมเดลเดียวกับทางศึกฟุตซอลไทยลีกในฤดูกาลนี้เพราะว่าหลังจากที่หมดสัญญากับทาง AIS Play ไปเนี่ยฟุตซอลก็จะต้องเตะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครที่จะมาถ่ายทอดสดนะครับก็ทำให้คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลครับประธานฝ่ายจัดการแข่งขันศึกฟุตซอลนะครับเอาฟุตซอลไทยลีกเนี่ยมาถ่ายทอดสดเองเลยครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของฟุตซอลไทยแลนด์ไทยลีกเองก็มี Facebook แล้วก็ YouTube อยู่แล้วของช่องไทยลีกเอามาถ่ายทอดสดเองเลยนะแล้วก็รายได้เนี่ยก็ไปหาบรรดาสปอนเซอร์ต่างๆก็มาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการถ่ายทอดสดนี่ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่อาจจะทำได้เหมือนกันหรือว่าข้อที่5นะครับให้รัฐบาลเข้ามาช่วยถ่ายทอดสดออกทางฟรีทีวีครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2020-2021 นะครับในช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยของเราเกิดวิกฤตโควิดนะครับฟุตบอลไทยลีกเนี่ยหยุดพักการแข่งขันไปประมาณ 4-5 เดือนพอกลับมาแข่งขันในช่วงปลายปีปรากฏว่าไม่มีใครถ่ายทอดสดครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ต้องเดินหน้าไปหารัฐบาลให้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้ก็มีการทำโครงการรวมไทยเซฟบอลไทย 2020 นะฮะนำโดยคุณอนุชานาคาสายครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นนะครับเข้ามาเดินเรื่องก็มีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี 4 ช่องด้วยกันครับประกอบไปด้วยทาง NBT ช่อง 5 ช่อง 7 แล้วก็ช่อง 9 นะครับแต่ว่า choice นี้เองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าตอนนี้การเมืองไทยยังไม่นิ่งอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนถ่ายจากรัฐบาลเก่าสู่รัฐบาลชุดใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยครับว่ารัฐบาลชุดใหม่จะตั้งได้เมื่อไหร่จะตั้งได้หรือเปล่าจะมีคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่แล้วฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะเริ่มแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คงเป็นไปได้ยากครับสำหรับทาง choice นี้นะครับอย่างไรก็ตามครับบทสรุปทั้งหมดต้องรอดูกันในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลและไทยลีกครับมีการนัดหมายตัวแทนผู้บริหารจากสโมสรสมาชิกครับเข้ามาร่วมปรึกษาหารือคาดว่าจะมีความคืบหน้าครับและบทสรุปจะเป็นยังไงเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยในฤดูกาลหน้ามารอติดตามกันครับขอบสนาม INSIDE ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องไหนมารอติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ